สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ คลิปนี้ก็เป็นการทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องผู้ที่ปลูกมะพร้าวและก็เป็นมือใหม่ หรือว่าผู้ที่กำลังคิดจะปลูกอยู่นะ กิจกรรมนี้เป็นการใส่เกลือนะครับ คือผมจะมีการหว่านเกลือรอบๆบริเวณทรงพุ่ม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอาใส่ลงในซอกของก้านใบ ซึ่งผมก็ทำมาตลอดนะครับ ปีนี้ก็สามปีเต็มที่ผมได้ทำกับมะพร้าวที่ปลูกอยู่ณที่สวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านแห่งนี้ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องที่สุดหรือว่าดีที่สุดนะครับ แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ผมใช้มาประจำ ก็สามารถที่จะใช้เป็นแนวทางสำหรับ พี่น้องที่ปลูกมะพร้าวอยู่เนาะ ในการใส่เกลือนั้น เกลือที่ใช้ผมก็จะใช้เกลือสินเธาว์ที่จริงมันใช้เกลือได้ ทุกแบบนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นพวกเกลือสมุทรเกลือแกงอะไรต่างๆ อันนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าพอดีเกลือสินเธาว์มันมีราคาถูกหน่อย ผมก็เลยเอามาใช้ และในการใช้นั้นผมก็จะ ดูที่ขนาดของต้นมะพร้าวเป็นหลัก ก็คือเมื่อช่วงที่มันเล็กๆผมก็จะใส่น้อยหน่อย แต่ต้นประมาณนี้ผมจะใส่อยู่ประมาณหกขีดเจ็ดขีดต่อต้น ส่วนรอบในการใส่นั้น อันนี้ผมก็ไม่ได้มีการกำหนดเป็นสูตรตายตัวหรอก ผมก็ว่าตามสะดวกของผมนั่นแหละ โดยปกติก็จะใส่พร้อมๆกันกับการให้อาหาร อันนี้เมื่อวันก่อนผมก็เพิ่งเอาขี้หมูมาใส่ไป ก็วันนี้ก็เลยเอาเกลือมาใส่ ปีหนึ่งก็จะใส่อยู่ประมาณบางปีก็สามรอบ บางปีก็สี่รอบ อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ก็อาจจะมีคนสงสัยเนาะว่าการที่เราเอาเกลือมาใส่กับต้นมะพร้าวเนี่ย เราหว่านไปทุกปีทุกปี ปีละ สามสี่ รอบ มันจะไม่เกิดปัญหาให้ดินบริเวณนี้เป็นดินเค็มหรืออย่างไร อันนี้ผมก็เฝ้าสังเกตอยู่ โดยการสังเกตจากหญ้าที่อยู่บริเวณที่ผมหว่านเกลือนั่นแหละ ก็ยังเห็นหญ้ามันขึ้นเป็นปกติอยู่ ก็เลยอาศัยเจ้าหญ้านั้นเป็นตัวชี้วัดเนาะว่าสภาพดินมันเป็นอย่างไร อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้มีการใส่แต่เกลืออย่างเดียว ก็มีการใส่พวกปุ๋ยคอกอะไรต่างๆ แล้วก็ อินทรีย์วัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟางที่เอามาคลุม หรือว่าพวกหญ้าพวกอะไรที่ผมปล่อยให้มันขึ้นมายาวๆ แล้วก็ตัดลง ซึ่งเจ้าอินทรีย์วัตถุต่างๆเหล่านี้แหละมันจะเป็นตัวช่วยในการปรับสภาพดินด้วย ซึ่งในทุกปีนั้นผมก็จะมีการเอาฟางมาคลุมอยู่ตลอด แต่ว่าพอดีปีนี้ ใช้ฟางไปคลุมโคนทุเรียนหมด แล้วก็ไม่ได้ไปแสวงหามานะ ก็เลยทดลองว่าเอ๊ะปีนี้เราจะไม่คลุมดู อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วย ก็เลยปล่อยไป ส่วนว่าในการใส่เกลือนั้นมันมีประโยชน์อย่างไร อันนี้เกลือมันก็จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้มะพร้าวแสวงหาอาหารได้ดี เมื่อมะพร้าวแสวงหาอาหารได้ดี มันก็จะทำให้ต้นมะพร้าวมีการเจริญเติบโตที่ดี แล้วก็มีความแข็งแรง ทนทานต่อพวกโรคต่างๆ หรือว่า พวกสัตว์แมลงศัตรูที่จะมาเบียดเบียน และอีกอย่างหนึ่งเกลือก็เป็นตัวช่วยในการป้องกันแล้วก็ขับไล่ ศัตรูตัวฉกาจของมะพร้าว อันได้แก่ด้วงแรดด้วงงวง หนอนหัวดำ แมลงดำหนาม อะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งที่ผ่านมานั้นผมก็จะใช้เกลือนี่แหละเป็นตัวชูโรง แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง อันนั้นเป็นน้ำส้มควันไม้ ผมจะใช้อยู่สองอย่าง ก็สามารถที่จะ ป้องกัน ศัตรูเหล่านี้ได้อย่างอยู่หมัดเลย ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับกัน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ